ลมพัดตึง พัดตึง พัดตึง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  พอพอ พอพอ อ่า หมดยกหมดยกหมดยกนะคะ อ่ะซับเหงื่อซับเหงื่อก่อนซับเหงื่อก่อนบล็อกบล็อกบล็อกสับบล็อกสับบล็อกสับบล็อกสักกัน อืมอืมอืม อ่าสุดยอดสุดยอดสุดยอดขนาดตึงแค่เธอเดียวนั่นนี่ ลม โอ้ย โอ้ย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  แต่รู้ตนกูอยากเดาเด้ ลมพัดตึง พัดตึง พัดตึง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  ลมพัดตึง พัดตึง พัดตึง ลมพัดตึงกำพูกระดึงเขตเมืองเลยยังจำคำที่ไม่เอ่ยว่าบอกเคยจะคิดลืมแฟน ยกมือขึ้นบายบายตอนที่อายจะกราบขอนแก่นยังคิดถึงแต่หน้าแฟนหนุ่มขอนแก่นภาวะภาวะ ลมพัดตองใบตองมาน้องไหวสัน ยังคิดถึงคำมันว่าไอ้นั้นจะหวนคืนหลัง ดึกดื่นยังตื่นภาวะหัวใจวุ่นวายแต่เป็นบ้าครั้งหนาวกายน้องพอประทังแต่น้ำความหลังมันฝังหัวใจ น้ำหมอกย้อยกำไฟ ทางเมืองเลย หนาวกระเทยก็ได้น้องโทษได้ หนาวใจน้องจึงบ่มี ผ้าห่มพอได้นอน แนบข้างทางน้องก็อยู่เป็น น้ำตา น้องย้อยเป็นย้อยย้อยยับยังถึงเป็นทางเด้อันย้อยย้อยน้ำตาย้อย พัดแห้งหนาวเศร้าซะก่อน ไปนั่งคือกัน ไปนั่งไปนั่ง อ่าเฮ็ดจังไดก็ได้ตัวไม่อยู่น้ำเขาเนาะเออเพิ่นมีหน้าที่เต้นซื่อๆตัว อืมอืม อืม วันนี้นะคะถือว่า ผู้สาวจากทุกทั่วสารทิศนะคะมิตรผู้เอลดีมิตรผู้งามๆตัดสินบ่ทันใดขออนุญาตทำการตัดสินในรอบที่สองนะคะ ลมพัดตึง พัดตึง พัดตึง อ่านะคะ ลืมประกาศไปนะคะว่าต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรให้คำแนะนำนะคะอืมวงหันมีการพิดคิ้วเล็กหน่อยนะคะ <laughs> มีการพิดคิ้วเล็กหน่อยเอาไหม ลมพัดตึง พัดตึง พัดตึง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  ลมพัดตึงกำหูกระดิ่งเทเลย ช่วยวางละน้อยลมเจ้าเอ้ยมาผู้สาวเมืองเลยอันไหน ฮะ อันไหนก่อน เกิดผู้ไหน เกิดผู้ใด เกิดเพื่อนสาวคนใด ห่วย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  บอกคุ้มค่าแอนตาซินเลยนี่ เอามันสิว่าจบเพลงเอาอดเอา ถือกับว่าเป็นยังผู้สาวเฮ็ดถืออดเอาตัวอืม อีไดเดียวนี่ อาโท สมาสมซาสมลือแถมอนหากระเทยบ้านน้องแปนบ้านกับบ้านเดียวกันต้องมาลังผู้หญิง โอ้ยกูเอาหนาไว้ใส่นอ ลมพัดตึง พัดตึง พัดตึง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  ลมพัดตึงกำหูกระดิ่งเทเมืองเลยช่วยวานละน้อยลมเจ้าเอ๋ยบอกผู้สาวเมืองเลยคิดถึงผู้บ่าวไปบอกเขาให้กับเรียนใจรีบกลับมาใหม่รถใจสาวฝากไว้ในใจผู้บ่าวมามักสาวชาวเมืองเลย น้ำหมอกย้อย กำไฟ ทางเมืองเลย หนาว บ่เฉยเท่าไรน้องโทรได้ หนาวใจน้องถึงบ่มี ผ้าห่มขอได้นอนอันแนบข้างทางน้องก็อยู่เป็น น้ำตาน้องย้อยเป็นย้อยย้อยยับยังถึงเป็นทางเฮ้อันน้อยน้อยน้ำตาย้อยพัดแห้งหนาว ลมพัดตึง พัดตึง พัดตึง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  ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นแอนตาซินไม่จ่ายนะคะมีแต่รัตยารงทองอย่างเดียวนะคะ ลมพัดตึง พัดตึง พัดตึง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  ลมพัดตึงกำพูกระดึงเขตเมืองเลยช่วยวันละน้อยลมเจ้าเอ่ยบอกว่าสาวเมืองเลยคิดถึงผู้บ่าว ไปบอกให้เปลี่ยนใจรีบกลับมาใหม่รนใจสาวฟังอ้ายในใจผู้บ่าวมามันสาวชาวเมืองเลย ไปหาหมอจอดมองเศร้ากันละกันค่ะ